สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ Education อี พี นี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของสงครามรัสเซียยูเครนกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของลูกยาวหรืออาวุธโจมตีระยะไกลนั่นเอง โดยคลิปนี้ครับเราจะแบ่งอาวุธออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ปืนใหญ่ จรวดหลายลำกล้อง และระบบป้องกันภัยทางอากาศครับ ที่ยูเครนได้รับจากตะวันตกมาแล้ว ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีจากการสู้รบกับรัสเซียครับหากพูดถึงภาพของสถานการณ์ในช่วงฤดูหนาวปลายปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ถึงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ รถถังนั้นดูจะเป็นตัวแปรสำคัญครับ ที่หลายฝ่ายคาดหวังว่าจะใช้ชี้ขาดผลการรบในครั้งนี้ แต่พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆ ครับ สถานการณ์โลกร้อนก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ ฤดูแห่งโคลนตมของยูเครนก็ยังไม่สิ้นสุด รถถังจากทั้งสองฝ่ายครับ ก็เลยต้องจอดสนิทไม่มีบทบาทใดๆทั้งคู่เลยครับ จนสุดท้ายก็ต้องกลับไปพึ่งอาวุธเดิมครับ ที่เคยเกือบจะกลายเป็นพระรองไปแล้ว อย่างลูกยาวหรืออาวุธระยะไกลนั่นเองครับโดยคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าหลังรบกันมาเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยอาวุธลูกยาวที่ยูเครนได้รับจากการจัดหามาช่วยเหลือจากตะวันตกนั้นจะมีอะไรบ้างและดีพอที่จะต้านทานกองทัพของรัสเซียหรือไม่ เดี๋ยว Education จะเล่าให้ฟังครับ ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Education ด้วยนะครับ ร่วมสนับสนุนเรื่องราวสั้นๆแบบมีสาระไปด้วยกันครับ กับน้ำหอมระงับกลิ่นกายจูโจลี่โดยเราจะมาเริ่มจากปืนใหญ่กันก่อนนะครับ โดยปืนใหญ่รุ่นแรกที่ยูเครนได้รับการสนับสนุนมาจากโลกตะวันตกนะครับ นั่นก็คือปืนใหญ่ลากจูงแบบ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กระบอกจากสหรัฐออสเตรเลียและแคนาดาครับ โดยปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของสหรัฐครับ ผลิตโดยบริษัท บี เอ อี System และเข้าประจำการในปี สองพันห้า ครับ เพื่อทดแทนปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ครับ ที่ใช้งานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยจุดเด่นของปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ คือมีน้ำหนักเบา เนื่องจากใช้วัสดุที่ผลิตจากไทเทเนียมและอลูมิเนียมอลลอยครับ จึงมีน้ำหนักเพียง สี่จุดสอง ตันเท่านั้น มีความคล่องตัวสูงครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงอย่างเช่น ซี เอช ห้าสิบสาม อี ครับ Super Stallion หรือ ซี เอช สี่สิบเจ็ด Chinook ครับ โดยไม่ต้องถอดประกอบ ในขณะที่ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรทั่วไปครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัน แต่ก็ส่งผลครับให้ปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดเจ็ด นั้นมีราคาแพงมากเช่นกัน โดยปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ มีความยาวลำกล้อง สามสิบเก้า คาลิเบอร์ มีระยะยิง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ ด้วยกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด แต่ถ้าใช้กระสุนต่อระยะจะมีระยะยิงเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ครับสหรัฐยังใช้งานกระสุนนำวิถีแบบ เอ็ม เก้าแปดสอง Excalibur ครับ ที่มีระยะยิงถึง สี่สิบ กิโลเมตรด้วย โดยปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ มีอัตราการยิงสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด นัดต่อนาที และใช้พลประจำรถ แปด นายครับ ปัจจุบันกองทัพบกและนาวิกโยธินสหรัฐ มีปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช้งานอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กระบอกครับ โดยผ่านปฏิบัติการในอิรัก อัฟกานิสถานมาแล้วนอกจากนี้ครับปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ยังมีประจำการในกองทัพแคนาดา ออสเตรเลีย และอินเดียอีกด้วย โดยปืนใหญ่รุ่นต่อมาที่ยูเครนได้รับจากตะวันตกครับได้แก่ปืนใหญ่ลากจูง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง จากลิทัวเนียไม่ระบุจำนวนปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง Howitzer ครับหรือชื่อเดิมเรียกว่า เอ็ม สอง เอ หนึ่ง เป็นปืนใหญ่ที่พัฒนาและใช้งานโดยสหรัฐอเมริกาครับมันเป็นปืนใหญ่เบาสนามมาตรฐานของสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่สองครับเริ่มผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยบริษัท Rock Island Arsenal สหรัฐอเมริกาได้รับชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในด้านของความแม่นยำและการระเบิดอันทรงพลังครับโดย เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง นั้นยิงกระสุนกึ่งระเบิดแรงสูงขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอช อี ที่มีพิสัยการยิง สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด กิโลครับทำให้เหมาะสำหรับการสนับสนุนทหารบกโดยหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับกรมสรรพาวุธทหารบกสหรัฐได้ทำการศึกษาปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรของเยอรมันที่ยึดมาได้หลายรุ่นครับและได้เริ่มพัฒนาปืนใหญ่กระสุนวิถีโค้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ตลอดมาครับจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด จึงได้ผลิตปืนใหญ่กระสุนวิถีโค้งแบบ เอ็ม หนึ่ง ออกมาใช้งานเป็นจำนวนมากครับจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐนั้นได้ผลิตปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่ง ออกมาใช้งานไปแล้วนะครับรวมทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งหมื่น กระบอกจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับก็ยังมีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่ง ใช้งานอยู่ทั้งกองทัพสหรัฐและกองทัพของประเทศต่างๆหลายประเทศทั่วโลกครับซึ่งระยะเวลาต่อมาได้มีการออกแบบปืนใหญ่กระสุนวิถีโค้งขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง เพิ่มขึ้นมาซึ่งเป็นปืนใหญ่ลากจูงที่มีน้ำหนักเบาออกมาใช้ทดแทนปืนใหญ่แบบ เอ็ม หนึ่ง ที่เริ่มล้าสมัยแล้วแต่ความต้องการในการใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรที่มีน้ำหนักเบาสามารถตั้งยิงได้อย่างรวดเร็วและลำเลียงขนส่งทางอากาศได้ง่ายนั้นยังมีอยู่มากในกองทัพสหรัฐครับโดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับกองทัพบกสหรัฐจึงได้ประกาศจัดหาปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรตามความต้องการในการใช้งานดังกล่าวข้างต้นครับจนกระทั่งเมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โรงงานสรรพาวุธร็อกไอแลนด์ครับจึงได้ประกาศสร้างปืนใหญ่เบาขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง ต้นแบบนี้มาใช้ทดสอบยิงเป็นครั้งแรกและเริ่มผลิตออกใช้งานเมื่อเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ครับแล้วนำเข้าทำการรบเป็นครั้งแรกในสงครามเวียดนามในเดือนถัดมาเลยโดยปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งแบบ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง และ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง นั้นได้ถูกดัดแปลงหลายครั้งครับจนสามารถใช้เป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรแบบมาตรฐานที่ใช้อยู่ทั้งในหน่วยเคลื่อนย้ายทางอากาศและส่งลงจากทางอากาศได้อย่างคล่องแคล่วปืนใหญ่รุ่นต่อมาที่ยูเครนได้รับจากโลกตะวันตกนะครับได้แก่ปืนใหญ่ลากจูง เอฟ เอช เจ็ดสิบ จากอิตาลีและเอสโตเนียไม่ระบุจำนวน เอฟ เอช เจ็ดสิบ ครับมีชื่อย่อมาจาก Field Howitzer for the หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับหรือปืนใหญ่สนามสำหรับทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรครับที่ประเทศสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือ NATO หลายประเทศร่วมกันพัฒนาขึ้นครับโดยโครงการพัฒนาปืนใหญ่รุ่นนี้ครับเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยหกสิบสอง โดยความร่วมมือระหว่างสหรัฐอังกฤษเยอรมนีตะวันตกเพื่อทดแทนทั้งปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ ที่สหรัฐและเยอรมนีตะวันตกใช้งานอยู่และรวมถึงปืนใหญ่วิถีโค้งขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร บี แอล ห้าจุดห้า ของอังกฤษครับในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมันก็เป็นที่มาของชื่อ เอฟ เอช เจ็ดสิบ นั่นเองแต่ทว่าต่อมาครับได้เกิดความขัดแย้งในหมู่ประเทศที่ร่วมโครงการเกี่ยวกับคุณลักษณะของปืนใหญ่ที่จะพัฒนาขึ้นเนื่องจากประเทศในยุโรปครับต้องการให้ปืนใหญ่ เอฟ เอช เจ็ดสิบ นั้นมีหน่วยช่วยขับเคลื่อนครับหรือ Auxiliary Propulsion Unit ครับหรือ เอ พี ยู เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองเป็นระยะสั้นๆครับเพื่ออำนวยความสะดวกเวลาเข้าออกที่ตั้งยิงหรือปรับมุมยิงแต่ก็ส่งผลให้มีน้ำหนักที่มากขึ้นครับในขณะที่สหรัฐต้องการปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรที่มีน้ำหนักเบาเพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายด้วยเฮลิคอปเตอร์ได้ครับโดยสุดท้ายนั้นสหรัฐจึงถอนตัวออกจากโครงการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อิตาลีได้เข้ามาร่วมโครงการพัฒนาปืนใหญ่ เอฟ เอช เจ็ดสิบ อีกประเทศหนึ่งโดยปืนใหญ่ เอฟ เอช เจ็ดสิบ ครับผลิตโดยบริษัทวิกเกอร์ของอังกฤษและ Red Metal ของเยอรมนีตะวันตกรวมถึงออตโตโมเรล่าของอิตาลีและได้เข้าสู่สายการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับมีน้ำหนัก เก้าจุดหก ตันขนาดความกว้างปากลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรความยาวลำกล้อง สามสิบเก้า แคลิเบอร์ครับกระสุนปกติมีระยะยิง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรแต่ถ้าใช้กระสุนต่อระยะจะมีระยะยิงอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรครับอัตราการยิงสูงสุด หก นัดต่อนาทีและอัตราการยิงต่อเนื่อง สอง นัดต่อนาทีครับกระสุนลูกหนึ่งครับมีน้ำหนักประมาณ สี่สิบสามจุดห้า กิโลกรัมใช้พลประจำรถ แปด นายครับโดยปืนใหญ่ เอฟ เอช เจ็ดสิบ นั้นสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองเป็นระยะสั้นๆครับด้วยระบบ เอ พี ยู ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Volkswagen หนึ่งจุดแปด ครับลิตรดีเซลขนาด เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าด้วยความเร็ว สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับระยะปฏิบัติการบนถนน ยี่สิบ กิโลเมตรและการลากจูงปกติจะใช้รถบรรทุก หกคูณหก ครับสามารถเคลื่อนที่บนถนนด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงการเตรียมการยิงและย้ายที่ตั้งใช้เวลาประมาณ สอง นาทีครับซึ่งปืนใหญ่ เอฟ เอช เจ็ดสิบ นั้นถูกผลิตออกมามากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กระบอกจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับโดยอังกฤษนั้นจัดหาไปใช้งานจำนวน หกสิบเจ็ด กระบอกเยอรมนีตะวันตกครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กระบอกส่วนอิตาลีนั้นจัดหาไว้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง กระบอกที่เหลือครับเป็นลูกค้าต่างประเทศโดยญี่ปุ่นนั้นเป็นผู้ใช้งานรายใหญ่ที่สุดครับโดยบริษัท Japan Steel Works ได้ทำการผลิตปืนใหญ่รุ่นนี้ภายใต้สิทธิบัตรออกมามากถึง สี่ร้อยแปดสิบ กระบอกซึ่งปัจจุบันครับอังกฤษและเยอรมนีได้ปลดประจำการปืนใหญ่รุ่นนี้ไปแล้วขณะที่อิตาลีนั้นยังมีใช้งานอยู่ประมาณ เก้าสิบ กระบอกครับโดยอิตาลีนั้นได้ทำการส่งปืนใหญ่ เอฟ เอช เจ็ดสิบ ที่ปลดประจำการแล้วจำนวนหนึ่งให้กับยูเครนใช้สู้รบกับรัสเซียครับระหว่างสงครามรัสเซียยูเครนในปี สองพั พันยี่สิบสอง ในตอนต่อไปครับเราจะมาดูอาวุธหนักในประเภทของปืนใหญ่อัตราจรกันต่อครับซึ่งถือว่าเป็นอาวุธหนักที่สำคัญมากที่สุดสำหรับยูเครนเลยก็ได้ครับที่มีผลในการดำเนินกลยุทธ์เพื่อรักษาพื้นที่และตีโต้กลับในจุดตั้งรับที่แข็งแกร่งของรัสเซียครับในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาจะมีอะไรบ้างติดตามได้ใน อี พี ต่อไปครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกับ Education สาระแบบสั้นๆที่คุณอาจไม่เคยรู้